สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมบอล Car Today ครั้งนะครับ วันนี้เรามาเปิดตัวรถไฟฟ้ากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเจ้า Deepal L ศูนย์ เจ็ด นะครับ กับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด นะครับสองรุ่น ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้าภายใต้แบรนด์ CHANGAN นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันของเจ้าทั้งสองรุ่นนี้ว่ามีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับสำหรับในจีนนะครับ รุ่นนี้ก็จะคือเจ้า Deepal S ศูนย์ สาม นั่นเอง คันนู้นก็จะคือ S ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่ชื่อที่เป็น global ก็จะคือ Deepal L ศูนย์ เจ็ด คันนี้นี่เองนะครับมาดูกันใกล้ๆเลย ตัวจริงสวยมากผมบอกเลย โดยเฉพาะสีเขียวคันนี้นะครับ Daytime ก็จะมีการดีไซน์ของเขานะครับ เป็นการเล่นเหมือนแท่งปริซึมตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟ Daytime สาม ดวง แล้วก็ส่วนไฟใหญ่จะอยู่ด้านล่างนะครับผม แล้วก็ช่องตรงนี้ สามารถเพิ่ม Aerodynamic ได้นะครับ ตัวกันชนเนี่ยมีการดีไซน์ให้มีชายด้านล่างเป็นชิ้นเดียวกันไปเลยนะครับ โลโก้ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เท่ๆ ช่องอันนี้ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับ เข้าไปด้านในไม่ได้เป็นแบบปิดทึบนะ หน้าตาก็ดูล้ำสุดๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านข้างกัน จะเห็นว่าตัวนี้กระจกมองข้างจะมีกล้องมาให้ ก็จะมีกล้องซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้หน้าหลัง สี่ จุดนะครับ เอาไว้ประมวลผลกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ ส่วนล้อตัวนี้ลายจะไม่เหมือนกับที่นู่นนะครับ ลายจะสวยกว่าเป็น Wide Spoke ห้า ก้านนะครับ เป็นยางของ Giti สองสี่ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ มือเปิดเป็นแบบซ่อนนะครับ ก็จะซ่อนเข้าไปพอกดรีโมทปุ๊บ มือเปิดก็จะเปิดออกมา แล้วก็จะเปิดได้อย่างนี้ ชายกันชนด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับ จะมีการเดินตัวตกแต่งตรงนี้เป็นสีเทาด้านนะครับ หลังคา panoramic ด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบ fix เลย ไม่สามารถเปิดได้ ฐานล้อคันนี้มันจะอยู่ประมาณที่ สี่ เมตรเจ็ดนะครับ ก็จะเท่ากันทั้งสองรุ่นระหว่างตัวคันนี้กับตัว เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ นอกจากด้านหน้าและด้านข้างแล้วเนี่ย ดูดีไซน์ตรงนี้เห็นไหมเขามีการเล่นวัสดุ glossy black มีลากยาวมาจบให้ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งมันก็ดูต่อเนื่องกันกับเสา B แล้วก็ตรงนี้ตรงขอบกระจกทั้งหมดนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ก็หล่อเหมือนกัน ด้านหลังดูไฟท้ายครับ เมื่อกี้จำไฟหน้าได้ไหม จะเป็นแท่งปริซึมสามอันนะครับ ไฟท้ายก็เหมือนกันเป็น แอล อี ดี แล้วก็มีการเล่นแถบเหมือนเนี่ย เหมือนเปียโนเลยนะครับ ด้านซ้ายนี่ไฟ แอล อี ดี ด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ Illuminate Future นะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด อยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Deepal นะครับผม ฝาท้ายเขาบอกว่าที่เปิดมันจะไม่อยู่ตรงกลาง อ่า ที่เปิดจะอยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงกลาง อยู่ด้านขวา ด้านขวานิดนึง เป็นฝาท้ายไฟฟ้า เปิดมาปุ๊บก็ดูไม่ไม่กว้างเท่าไหร่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเก็บของพร้อมตัว Emergency Charge เขาก็จะมีมาให้นะครับ ด้านข้างนี่ก็เปิดมา ส่วนที่ชาร์จก็จะเป็น ซี ซี เอส ทู นะครับ ปกติชาร์จบ้านเราได้ นี่ เท่มาก ดู ดูดีไซน์ซะก่อน ก็จะมีปุ่มล็อกประตู อ่า มีปุ่มเปิดประตู มีปุ่มเปิดฝาท้าย อ่า ต้องกดสองที แล้วก็ปุ่มกดเรียกสัญญาณรถให้มันเสียงติด อ่า กดสองทีนะครับ ปิด โอเค ทีนี้เราเข้ามาดูข้างในกัน โอเค สำหรับหน้าจอนี้นะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่ฉลาดมากๆนะครับ ทาง Deepal เนี่ยตั้งชื่อเขาว่า Sunflower นะครับ เพราะว่ามันจะเหมือนดอกทานตะวันที่หันไปหาแสงนะครับ อันนี้เขาก็จะหันมาหาผู้ขับขี่นะครับ แล้วมันสามารถหันมาฝั่งนี้ก็ได้นะครับ แล้วมันก็ยังสามารถเซตให้หันไปให้ผู้โดยสารดูก็ได้นะครับ อย่างเช่นว่าจะดูวิดีโอหรือว่าดูอะไรจะได้แบบไม่รบกวนผู้ขับขี่นะครับ หน้าจอนี้นะครับเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคสำหรับหน้าจอกลางเนี่ยนะครับ ซึ่งนอกจากความชาญฉลาดแล้วเขายังใหญ่ด้วย แล้วก็มีฟีเจอร์ให้ใช้งานในหน้า home เนี่ยมีอยู่สามแถบเลยตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันแรกเนี่ยที่เราใช้บ่อยๆเลยก็พวกกล้อง สามร้อยหกสิบ Setting Navigation แล้วก็แบบ Energy Flow ต่างๆนะครับ อย่างตอนนี้แบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สามารถวิ่งได้ สามร้อยหกสิบสาม กิโลนะครับ แล้วก็ด้านล่างที่เป็นแถบบาร์ด้านล่างเนี่ยครับ ใช้สั่งการได้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพับกระจก เปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ปรับระบบปรับอากาศ ปรับเบาะนะครับ อุ่นเบาะ แล้วก็พวกไล่ฝ้า พวกเครื่องปรับอากาศต่างๆจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ อ่า แล้วก็แถบพอมากลับมาหน้านี้นะครับ จะเห็นว่าด้านข้างอ่ะก็จะมีเมนูให้ setting มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Display Sound Voice Monitor ต่างๆ Connection ต่างๆ Privacy แล้วก็ตัวนี้โอเคเลยทีเดียว ถือว่าซอฟต์แวร์ทำงานได้ ค่อนข้างไหลลื่นนะครับ ไม่ได้แบบมีสะดุดเยอะแยะมากมาย โอเค นอกจากหน้าจอกลางแล้วนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตัวนี้นะครับ ก็แสดงผลได้ค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างเป็น Navigation นะครับ ด้านนี้เป็นแสดงสถานะของตัวรถนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตอนเนี้ย ตอนนี้หน้านี้มันคือตัว ที พี เอ็ม เอส นะครับ ซึ่งตั้งค่าเป็นหน่วยเป็นบาร์ให้ ด้านล่างก็คือเป็น โอ ดี โอ ระยะทางวิ่งรวมนะครับ ด้านบนมุมซ้ายนี่จะเป็นจอแสดงผลของ เอ ดี เอ เอส นะครับ จะเห็นว่าเป็นเส้น lane keep ซึ่งคันนี้มีระบบความปลอดภัยให้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็นเตือนการชนด้านหน้าแบบช่วยเบรก ระบบเกี่ยวกับเลนต่างๆ คือมีให้หมดนะครับ สัญลักษณ์ Adaptive Cruise ก็จะไปอยู่ตรงนี้แยกมาในจอเล็กๆ นอกจากนี้ไอ้หน้าจอตรงนี้ครับ เขายังยกไปให้ด้านบนเป็น Heads Up Display เราสามารถดูได้จากหน้าจอ Heads Up Display ได้เช่นกันนะครับ ส่วนพวงมาลัยวัสดุเออถือว่าวัสดุดีนะครับ ก็เป็น Smart Power พอเราขึ้นมานั่งบนเบาะปุ๊บ เราเหยียบเบรกนะครับ ระบบก็พร้อมที่จะขับขี่ก็จะขึ้นคำว่า ready นะครับ ส่วนพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆ D shape ไม่ถึงกับ D shape เท่าไหร่นะ ผมดูมันค่อนข้างกลมๆ แล้วก็เป็นวงเล็กๆนะครับ ด้านขวานี่ใช้ปรับปรับฟีเจอร์เกี่ยวกับ Entertainment ต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวสี่เหลี่ยมเนี้ยเป็นหน้าจอสำหรับเมนูมุมขวานะครับ เมนูด้านมุมขวาก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆ บอกสถานะนะครับ ไม่ว่า driving information เอ่ยนะครับ อัตราสิ้นเปลืองเอ่ยต่างๆ จะอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็คันนี้มี voice command ด้วย ซึ่งเราสามารถสั่งการได้เป็นภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง สามหกศูนย์ พอเรากดปุ๊บ ซึ่งไอ้ตัวกล้อง สามหกศูนย์ เนี่ยเราสามารถเลือกได้หลากหลายรูปแบบ เลือกเป็น ทรี ดี นี่ แล้วก็เลือกเป็นแบบใสๆได้ เวลาเราขับไปเราก็สามารถมองทะลุไปให้เห็นสิ่งกีดขวาง อย่างเช่นเราขับไปแล้วเจอเนินเจอกล้องอะไรเราก็ตรงนี้เราก็ดูได้ทั้งหมดนะครับ โอเค ส่วนตรงนี้เป็น Wireless Charging มีชาร์จอันเดียวนะครับ ด้านข้างเอาไว้วางอีกเครื่องสำหรับคนที่มีโทรศัพท์สองเครื่องก็วางไว้ฝั่งนี้ก็ได้ หรือมีเครื่องเดียวก็ไม่เป็นไร ที่วางแก้ว จะค่อนข้างเล็กไปนิดนึง น่าจะใส่พวกแก้วร้อนได้ แต่ว่าไม่ได้มีแบบตัวที่ขึ้นมาปิดนะครับ เหมือนที่เคยเห็น ส่วนคอนโซลหน้าเนี่ยเป็นแบบสอง layer ด้านล่างก็จะวางของแล้วก็มี power outlet สิบสอง โวลต์อยู่ แล้วก็มี ยู เอส บี อยู่ฝั่งนี้เป็น ยู เอส บี เอ นอกนั้นในส่วนของคอนโซลหน้านะครับ ก็ดีไซน์ค่อนข้างล้ำนะ แล้วก็เก็บงานดีมาก ไม่ได้ขึ้นมาแค่หน้าจอเหมือนที่เราเคยเห็น แต่ว่าเขามีการล้อมกรอบจอตัวนี้ให้เข้าเหมือนเอาจอเข้าไป built in อยู่ข้างในนะครับ วัสดุก็เป็น soft touch นะครับ ตัวลำโพงอันเนี้ยจะเป็น Sony โอเคนะครับ คอนโซลกลางตัวนี้เปิดแบบ Butterfly นะครับ เปิดเข้าไปก็ช่องก็ ลึกพอดูอยู่เหมือนกัน และที่สำคัญ เราจะมี ambient อยู่ตามนี้ด้วย มี ambient สามารถเปลี่ยนได้ถึง หกสิบสี่ เฉดสีนะครับโอเคอันนี้ก็ส่วนเบาะเบาะนี่ก็หัวหมอนเนี่ยเป็นเหมือนทรง butterfly นิดหนึ่งแล้วก็ตัวเนื้อสัมผัสตรงนี้เป็นหนัง แล้วก็มีช่องระบายอากาศนะครับ สามารถปรับได้ไฟฟ้าพร้อม lumbar support นะครับ ก็จะมีช่องแล้วก็ดีไซน์มีการเย็บ ด้ายสีเขียว นะครับ ดูเท่ดูสวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารด้านหลังแล้วนะครับ ยาวพอใช้ได้นะครับ อันนี้คือเมื่อกี้นะผมเลื่อนมาค่อนข้างเยอะนั่งแบบนี้ก็จะเหลือพื้นที่เนี้ยประมาณกำปั้นสองกำปั้นนะก็ยังเหลือเยอะอยู่ เบาะหลังก็จะเอนเอนนิดๆช่วยให้เรานั่งไกลๆก็จะรู้สึกสบายนะครับ ส่วนคอนโซลกลางตัวนี้ก็จะมีช่องแอร์เป็นแบบช่องเดียวเลย แล้วก็มีที่ปรับอุณหภูมิและปรับแรงลมนะ ส่วนเบาะเนี่ยก็มีการ เล่นวัสดุสีเงิน แล้วก็มีโลโก้อยู่ด้านหลัง คือใส่ใจในรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นช่องใส่ของอาจจะเล็กไปสักนิดนึง ถ้าเราดูทรงเบาะจากด้านหลังเนี่ยมันมันจะอาจจะค่อนข้างเล็กไปนิดนึง แต่เมื่อกี้ลองไปนั่งก็ไม่ได้อึดอัดมาก เบาะหลังก็นั่งได้ แต่หัวตรงเนี้ยมันจะพื้นที่น้อยไปสักนิด ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ก็อาจจะเหลือแค่ ครึ่งฝ่ามือเหลือประมาณ สาม นิ้วนะครับ มีที่จับให้ สาม ด้านนะครับ แล้วก็ไอตัวตรงเบาะเนี่ยเราสามารถดึง มาอ่ะดูดีดูดี เพราะว่าตัวนี้เป็น glossy black ด้วยแล้วล้อมกรอบด้วยวัสดุโครเมียมคือดูหรูหราดีนะครับ แล้วก็เป็นตำแหน่งที่เท้าแขนแล้วก็ใช้งานได้จริงแล้วถือว่านั่งได้สบายนะครับ แล้วก็หลังคาแบบนี้ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆนะครับ เป็น panoramic บานใหญ่ไม่มีคานตรงกลางนะครับ ดูเท่มากๆ โอเค แล้วนี่ก็คือภายในห้องโดยสารของเจ้า Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด นะอ่ะและนี่ก็คือ frunk ของเจ้า Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็จะมีพื้นที่เก็บของด้านหน้านี้ ก็ลึกใช้ได้อยู่เหมือนกัน นะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นปิดแล้วก็ จะมีช่องสำหรับเก็บของลึกลงไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับโอเคก็ถือว่านี่ก็คือ เป็นรถไฟฟ้ารุ่นขับหลังนะ พอมันขับหลังปุ๊บ เราก็จะมีกล่องใส่ของอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของ มอเตอร์และแบตเตอรี่กันนะครับ สำหรับขุมพลังที่ใช้ขับเคลื่อนเจ้า Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ขนาด หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ ให้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ส่งกำลังลงสู่ล้อคู่หลัง คันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ไม่มีขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ที่มาจำหน่ายบ้านเรานะครับ ส่วนช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ อิสระ MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi-Link H-Shape นะครับผม ชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ สามารถวิ่งได้ ห้าร้อยยี่สิบ กิโลนะครับทำความเร็วศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ด วินาทีนะครับ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับเจ้า Deepal L ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นกันบ้างนะครับ Deepal S ศูนย์ เจ็ด กันต่อนะครับ ซึ่งเป็นรูปทรง เอส ยู วี ซึ่งขนาดไซส์ตัวเนี่ยดูด้วยตาเนี่ยน่าใหญ่กว่า ซี อาร์ วี แน่นอนนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็มาดูกันที่พี่ใหญ่นะครับ อย่างเจ้า Deepal S ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะครับ เอส ยู วี พลังไฟฟ้านะครับ ซึ่งบอกว่าตัวจริงเนี่ยคันใหญ่มากๆนะครับ ฐานล้อ สี่จุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับตัว L ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่พอมาเป็น เอส ยู วี ปุ๊บ ผมบอกได้เลยว่ามันดูเท่และมันดูหล่อมากๆ ด้านหน้าเนี่ยยังคงดีไซน์แบบใกล้เคียงกับตัวเจ้า L ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็จะเป็นไฟเป็น แอล อี ดี แบบเดียวกันเลย ก็จะมี สาม ดวงตรงนี้เหมือนกัน ไฟหน้าอยู่นี้ แต่ว่าตรงชายกันชนเนี่ยจะดูแบบบึกบึนมากขึ้นนะครับ มีการเสริมตรงนี้วัสดุตัวเหมือนพลาสติกลายเส้นตรงนี้จะมี texture นะครับ ดูเหมือนมีแบบลายขีดๆให้นะครับ แล้วก็มีช่องดักลมเหมือนเดิม แต่ว่าตัวเนี้ยจะมีตัวรีดอากาศอีก สาม แถบตรงนี้นะครับ ตรงกลางก็มีการเล่นแถบตรงนี้ Piano Black แล้วก็มีตัดด้วยสีขาว เออ คือมันดูเท่มากๆ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยล้ออันนี้ไม่บอกรู้เลยว่าเป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็จะมีการเพิ่ม Aerodynamic ในตัวของก้านต่างๆนะครับ คันนี้ให้ล้อมาเป็นล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ พร้อมยาง สองห้าห้า สี่สิบห้า อาร์ ยี่สิบ เลยทีเดียวนะครับ ซุ้มล้อก็จะเป็นแบบพลาสติกดำด้านนะครับ ด้านข้างก็จะมีออปชันเสริมเหมือนกันนะครับ จะบอกว่าในเมืองจีนและในประเทศที่มีออปชันขายนะครับ เจ้าตัว Deepal เนี่ยมีออปชันเยอะมากๆ โดยเฉพาะไฟหน้าตัวแบบ matrix ตัวนี้ ถ้ามีออปชันขายเมืองไทยมีโอกาสได้นำมาขายมันเท่มากๆ มันสามารถยิงไฟออกไปแล้วก็แสดงให้เห็นเป็นตัวหนังสือจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยว แล้วก็ด้านข้างนะครับ ความสูงเนี่ยจากใต้ท้องเนี่ยประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรนะครับ ก็อาจจะเตี้ยกว่าพวก ซี อาร์ วี นิดนึง แต่ว่าดูความใหญ่โตเนี่ยใหญ่โตมากๆ มือเปิดเป็นแบบมือเปิดซ่อนเรียบๆนะครับ พอเรากดรีโมทปุ๊บ รีโมทก็จะหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือพอกดปุ๊บมันก็จะพับกระจกก็จะพับให้นะครับ เรากดเปิดก้านก็จะเปิดขึ้นนะครับ ดีไซน์ด้านหลังนะครับ จะไม่ลาดเทเหมือนกับอันนู้น แต่ว่าก็มี slope ลงนิดหน่อยนะครับ ด้านข้างเนี่ยตัวนี้เล่นเป็นวัสดุดำเงายาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ยาวต่อเนื่องเลยนะ ต่อเนื่องมาถึงชาย แล้วรวมไปถึงตัวสปอยเลอร์ด้านหลังนี่คล้ายๆกับตัวตัวไหน คล้ายๆกับตัว ซี สี่สิบ แต่ว่าเขาเพิ่มไฟเบรกดวงที่สามตรงนี้ เพิ่มมาตรงนี้ แล้วก็มีการตัดเส้นตัวเนี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีตัวฝาท้ายเนี่ยจะเหมือนมีสปอยเลอร์ built-in อยู่ด้านใน ไฟท้ายก็จะเป็นทรงเดียวกันกับตัว แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็จะมีตัวแบบปริซึมตัวเนี้ยสามดวง แล้วก็มีไฟตรงนี้ติดยาวนะครับ นี่ไฟเลี้ยวก็จะเป็นดวงเล็กๆ สั้นๆ ตรงนี้ กล้องนะครับในรุ่นนี้จะมีมาให้ สอง ตัวด้านหลัง แล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนี้ก็จะมี สี่ จุด พร้อมชุด diffuser ซึ่งเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้คือไฟตัดหมอก ฝาท้ายนะครับ ฝาท้ายเป็นแบบเปิดไฟฟ้านะครับ เออ ก็จะดูกว้างขวางกว่าตัว แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ โอเค และนี่ก็คืออีกรุ่นหนึ่งของ Deepal นะครับ ซึ่งเป็น เอส ยู วี คันนี้คือ เอส ศูนย์ เจ็ด นะครับ นี่ก็คือภายนอกซึ่งเป็นรูปทรงที่แตกต่างกับตัว แอล ศูนย์ เจ็ด เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่าล้ำสุดๆ พอขึ้นมาด้านในปุ๊บ อย่างแรกเลยที่เราเห็นความแตกต่างกับตัว แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ ก็คือหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงหน้าเนี่ยไม่มีแล้ว ก็จะเหลือแต่ตัว Heads Up Display ซึ่งซึ่งมีรายละเอียดในหน้าจอนั้นเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแทบจะทุกอย่างที่เคยแสดงอยู่ในหน้าจอนี้ก็จะขึ้นไปอยู่ที่ Heads Up Display นะครับ แล้วก็เพิ่มขนาดจอกลางให้เป็น สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ก็เป็นแบบทัชสกรีน แล้วก็มีฟังก์ชันของตัวดอกทานตะวันเหมือนเดิมนะครับ Sunflower ซึ่งสามารถหันซ้ายหันขวาได้ แล้วเราสามารถคันนี้ไม่ได้ตั้งไว้นะครับ เราสามารถตั้ง shortcut ไว้ตรงนี้ให้มันสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับ ส่วนตัวหน้าจอฟีเจอร์ด้านในก็จะเหมือนกันนะครับ ก็จะมีแอปอยู่ตรงนี้นะครับ มีเปิดฝาท้ายได้นะครับ มีโหมดในการขับขี่อยู่บนหน้าจอนี้ มี Eco Sport Comfort อ่าเราเหยียบเบรกปุ๊บอย่างก็จะติดขึ้น นอกจากนั้นก็คือในคันนี้ดีไซน์อ่ะใกล้เคียงกัน ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลเอ่ย Wireless Charge เอ่ย Ambient Light ตรงของเบาะจะมีตัวปั๊มโลโก้ตรงนี้ด้วย ซึ่งโลโก้ตรงนี้น่าจะเป็นโลโก้ที่มันหมายถึง Electric นะครับ หรือว่าพลังงานไฟฟ้านั่นเอง แล้วก็ตัววางแก้วก็จะอยู่ตรงนี้ ตัววางแก้วแล้วก็ Wireless Charge ซ้ายขวาเป็นที่วางที่เปิดเหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะที่ไม่เหมือนอีกอย่างหนึ่งคือ นี่ดูที่เท้าแขนนะครับ ที่เท้าแขนเป็นเป็นลายไม้นะครับ ลายไม้ด้านๆ ซึ่งปุ่มเปิดประตูจะไม่มีก้านเปิดประตูนะครับ เราใช้กดตรงนี้ ประตูจะเปิดออก พร้อม Welcome Seat ที่ถอยออกนะครับ เราก็จะเปิดออก นอกจากนั้นถ้าใครที่กลัวว่าเฮ้ยปุ่มแล้วถ้ามันกดไม่ติดมันเปิดไม่ได้มันทำยังไง มันมีที่เปิดฉุกเฉินอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ ดึงโป๊ะออกมาได้ ซึ่งจะมีให้ทุกบานเลยนะครับ พื้นที่ห้องโดยสารถือว่าด้านหน้าก็ใกล้เคียงกับตัว แอล ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่ว่าดูด้วยองค์ประกอบแล้วก็ดีไซน์ ตัวเท้าแขนทำให้มันดูเป็นแบบ relax มากขึ้น เป็นแบบครอบครัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็เขายังมีการใส่ใจในรายละเอียดด้วยนะ ตรงขอบกระจกเนี่ยเขาก็มีการดีไซน์เป็นรูปรูปเมืองอยู่ตรงนี้ จอนอกจากเบาะที่เราปรับได้จากตัวเบาะเองด้านข้างนะครับ เราก็สามารถมาเลือกปรับตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็คือเอนได้ทั้งคนนั่งแล้วก็ได้ทั้งผู้ขับขี่นะครับนะครับเออเออนะครับอ่านี่ก็เป็นอากาศหมุนวนนะครับ ตัว Menu bar ด้านล่างก็จะเหมือนกับตัว L ศูนย์ เจ็ด นะครับ โอเค มาที่หน้าแอปพลิเคชันนะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัว Setting ตัวนี้นะครับ ด้านหน้าจอ menu bar ด้านซ้ายเนี่ย ก็จะมีทั้ง Display นะครับ ซึ่งเราสามารถมาเลือก Setting ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Setting Desktop Setting ความสว่างนะครับ แล้วก็ Time Zone นะครับ แล้วก็วันที่เซตภาษา โอเค อ่ะพอมาต่อที่อีกเมนูหนึ่งเป็น Auto Pilot นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้ Setting ค่าพวก Driver Assist ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Lane Assist Lane Departure Safety Assist พวก Forward Forward Collision นะครับ Automatic Emergency Brake นะครับ ระบบเบรกและระบบเตือนและช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ Door Open Warning โอเค แล้วก็ถัดมาเป็น Voice Command นะครับ
Right here.
Hey Deepal
What's the matter?
Entertainment
This function does not support voice commands at the moment.
อ่า คันนี้ก็จะมี voice command มาให้นะครับ สามารถได้ทั้งภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย ยังไม่แน่ใจนะครับ ส่วนในนี้ส่วนในของ monitor ก็คือตัวนี้เราสามารถปรับเมนูได้ให้มันมี gesture control อันนี้ก็คือเราสามารถสั่งการได้ด้วยมือ เราชู สอง นิ้ว มันก็จะถ่ายรูป อ่า เซนเซอร์มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราชู สอง นิ้วมันก็จะถ่ายรูปให้ แล้วก็ถ้าเรากำมือนะครับ มันก็จะนับถอยหลัง สอง วิครับ เราเปิดเพลง เปิดเพลงเราก็จะเป็นอันนี้ โอเค song playing อ่าเห็นไหม เราวางโทรศัพท์ เราก็แค่ยกมือก็จะวางโทรศัพท์แล้วนะครับ มีมากมาย นี่นะครับ เราให้มันเงียบๆก็ได้นะครับ มันก็จะมีเสียงให้นะครับ ชาญฉลาดมากๆนะครับ อ่า พวกนี้ก็เป็นพวก connectivity ต่างๆ พวกบลูทูธนะครับ แล้วก็ safety นะครับ safety ก็มีพวก เอส โอ เอส มี power off นะครับ Electronic Handbrake อยู่ตรงนี้อยู่ในหน้าจอทั้งหมด รวมไปถึงระบบแอร์ อ่า ผมลืมบอกไประบบแอร์เราก็ต้องปรับจากในนี้ อ่า อันนี้ก็คือบอกเกี่ยวกับตัวรถนะครับ รถคันนี้เป็นชิปของเขาเนี่ยเป็น Qualcomm ตัว Snapdragon แปดหนึ่งห้าห้า นะครับ ความจุเนี่ยก็ Memory เนี่ย สิบสอง จิก ส่วนตัว Storage เนี่ยก็คือ ROM เนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ อันนี้ก็เป็น System Version นะครับ เราสามารถตั้ง Ambient เนี่ยให้เปลี่ยนไปตาม Drive Mode ได้นะครับ ให้เปลี่ยนไปตามความเร็วก็ได้ หรือให้เปลี่ยนไปตามจังหวะเพลงก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องโดยสารด้านหลังแล้วนะครับ จะเห็นว่ามันอาจจะดูแคบไปสักนิดนึง จริงๆแล้วเป็นเพราะอะไร เพราะว่าเบาะด้านหน้าเนี่ยมันถอยมาสุดสำหรับ Welcome Seat นะครับ มันก็จะถอยมาจนถึงตรงนี้เพื่อให้คนขับลงได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตรงที่เราเนี่ย อันนี้คือผู้ขับขี่เลื่อนไปอยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานจริงแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือพื้นที่เยอะ แล้วก็พื้นที่ headroom ก็จะเหลือประมาณหนึ่งกำปั้นนะครับ หัวก็จะอยู่ในตำแหน่งขอบขอบของขอบขอบกระจกพอดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ ที่เราเห็นนี่ไม่ใช่มือเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพง ซึ่งเป็นลำโพง Deepal เลยนะครับ ซึ่งจะสังเกตว่าจะต่างจากตัว L ศูนย์ เจ็ด นะครับ คันนั้นจะเป็นลำโพงของ Sony นะครับ แล้วทุกบานจะมีปุ่มเปิดประตูอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็คอนโซลกลาง นี่จะมีระบบปรับอากาศให้ตัวปรับระบบปรับอากาศรวมไปถึงที่ control ม่านจากด้านหลัง นะครับ เราสามารถปิดม่านได้ถ้าเราร้อนนะครับ เราสามารถกด control ได้จากด้านหลังนี้เลย ที่เท้าแขน ก็แบบเดียวกับตัว L นะครับ ตัว L ศูนย์ เจ็ด เหมือนกันอ่าและนี่ก็คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่จาก Deepal นะครับ ทั้ง สอง รุ่นไม่ว่าจะเป็นรุ่น L ศูนย์ เจ็ด แล้วก็ S ศูนย์ เจ็ด คันนี้นะครับ ที่อยู่ภายใต้ CHANGAN นะครับ แล้วก็ทั้ง สอง รุ่นนี้จะไปโชว์ใน Motor Expo นะครับ อย่าลืมไปชมกันแล้วก็ฝากบอกด้วยว่าที่บูธเนี่ยยังมีรุ่นอื่นมาโชว์อีกมากมายนะครับสำหรับรถในแบรนด์นี้นะครับ ฝากกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ ฝากติดตามช่อง Car Today ด้วย แล้วก็เว็บไซต์ YouTube TikTok Twitter รวมไปถึงทุกแพลตฟอร์มด้วยสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผม